เยอะมากเดี๋ยวเราไปหาผู้กล้ากันว่า คนคนนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่า
ตั้งแต่ได้กินหนูมาบอกเลยว่าติดใจแต่หนู
เขา
ใจมันวกวนอยู่อยากกินหนูใจแทบขาดดิ้น
กล้าที่จะเต้น cover เพลงผมไหมไปเดี๋ยวเราไปเลยครับไปเลย
ดิ้นรนออกค้นหาหนูออกตามล่าหาหนูทั่วถิ่นยามใดที่ป่าได้กินลิ้มรสหนูหนูมันมากเลยลิ้มรสหนูหนูมันมากเลย พระเจ้าจอร์จ
ไปดูกันครับไปดูกันครับ ผมยังมองไม่เห็นเลยครับ แต่ข้างล่างเยอะมาก แล้วผมจะกล้าไปสัมภาษณ์เขาไหมนะครับ กล้าไปชวนเขาไหมนะครับ เนี่ย ครับ แล้วผมจะกล้าไหมเนี่ย อ่ะ โอ้ จานนู่นนี่จานแคทไป ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับน้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมขาวตะวันธันวาครับ ขอ ร่วมสนุกหน่อยได้ไหมครับ เพราะว่า เต้น cover เพลงป่าอยากกินหนูเคยได้ยินไหมครับเพลงป่าอยากกินหนูไม่เคยรู้จักเลยครับ พี่ว่าแหละครับ พี่มีรางวัลให้ครับ มีรางวัลมาร่วมสนุกกันครับ หนังผีเลยครับ
ทำไมคนเขาถึงชอบนักรสชาติหนูแซ่บถึงใจกินทีไรหัวใจคือ
ฮะ เร็วผู้กล้าครับ ขอครับ พี่ ผมมีรางวัลให้ครับ มีรางวัลให้ครับ น้องเขาดูเหมือนเขาจะร่วมกับเรานะครับ น้องครับอย่าเพิ่งครับขอไหว้แล้วครับไปแล้วครับ ไหว้แล้วครับ เดี๋ยว พี่ ขอร้องนิดนึงพี่มีรางวัลมาให้เล็กๆน้อยๆครับผมมีรางวัลให้ด้วยนะครับ เรามาดูผู้กล้าว่า เพลงพี่เพลงป๋าอยากกินหนู ถ้าเปิดใน YouTube ครับ ตอนนี้เปิดว่าขาวตะวันธันวา
ให้หนูเปิดเหรอคะ
ครับ เปิดขาวตะวันธันวาก็จะเห็น เพลงพี่แล้วเต้
หนูไม่กล้า
นใส่ จังหวะไหนก็ได้ หรือว่า สโลก็ได้
โอ้ยพี่คนเยอะแยะ
พี่มีรางวัลให้ไม่เป็นไรครับเรากำลังตามหาผู้กล้าอยู่ครับ ตอนนี้
ให้หนูคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ กล้าไหมครับ ผมมีรางวัลให้โอ้ยผมก็อายอยู่นะเนี่ย <laughs> อาย
ลองดูก็ได้
ลองดูครับไหนๆลองเปิดดูครับ เปิดดูครับ
อ้ายดูจะกล้าปะเนี่ย
ขาวตะวันธันวา ท่านผู้ชมครับ น้องเขาก็ใจสั่นอยู่นะครับ ดูมือน้องเขา <laughs> สั่นจริงๆเลยเพราะว่า เพลงอะไรก็ไม่รู้ป๋าอยากกินหนูครับ <laughs> ตอนนี้มันมาแต่เคยได้ยินอยู่แถวภาคอีสานแต่ไม่เคยเข้ามา อยู่ในใจกลางเมืองอย่างนี้ ผมมาอยู่สยามสแควร์ตอนเนี้ยมันเหมือนต่างประเทศไม่มีผิดครับไหนครับ
ใช่เพลงนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ครับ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 กดเข้าไปเลยครับกดเข้าไปเลยครับ
ไอ้หนูเต้นจริงเหรอ
จริงครับจริงครับเดี๋ยวพี่จะเอาไมค์ให้แล้วก็เต้นเผื่อจะร้องได้หรือร้องไม่ได้ไม่เป็นไรลองเต้นดูครับนะลองนะครับท่านผู้ชมครับ
เอาจริงเหรอคะ
ตอนนี้น้องเขาเป็นผู้กล้าแล้วครับแต่50 50ลองมาดูแล้วกันว่าเขาจะเต้นให้เราดูได้ไหมครับ เอาเดี๋ยวพี่ถือให้เอาครับ เอาเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ดูว่าน้องเขากล้าครับพี่มีรางวัลให้ครับ one two three ตึง
มากๆไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงนะหนู จะกินตรงนี้จะกินเดี๋ยวนี้นะหนู อูฮูอูฮูหนูมันจริงๆป่าชอบ ป่าชอบจริงๆนะหนูอ่ะหนูมันจริงๆเลยอ่ะป่าชอบ หลงไหลในรสชาติหนู เนื้อทั้งแน่นทั้งนุ่มทั้งมัน มันมันมัน มันมันมันมีหน้าเขาถึงชอบกัน บอกเลยว่าป๋าเพิ่งจะเคย ติดใจในตัวของหนู คิดอยากหนูไม่รู้เบื่อเลย กินหนูป๋าเพิ่งจะเคย บอกได้เลยป๋าติดใจหนูป๋าติดใจหนูป๋าติดใจหน
โอเคนะครับ
ู
พอนะครับได้เลยครับ
ตับหนูก็อร่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เย็บ ทำอะไรลงไปเนี่ยท่านผู้ชมหนังผีอุ้ยคนดูเยอะแยะเลยผมก็อายนะเนี่ย ฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ หรือว่ากำลังดู YouTube หรือว่าดูใน Facebook ของขาวตะวันธันวาถ้าแชร์น้องเขา cover เพลงขาวตะวันธันวาป๋าอยากกินหนูรับรองขาวตะวันธันวามีเงิน เป็นสินน้ำใจให้ครับเป็นรางวัลให้นะครับแล้วก็ต่อไปถ้าใครฟังเพลงขาวตะวันธันวาป๋าอยากกินหนูมีรางวัลให้อีกครับทายมาร่วมสนุกสนุกกันนะครับไม่ใช่ว่าเอาเงินมาแจกนะครับแต่ว่าเรามาร่วมสนุกกันครับ น้องครับ500 บาทโอ้ยขอบคุณมากตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ก็วันนี้เสร็จภารกิจครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน เรียบร้อยแล้วครับรางวัลมอบไปเรียบร้อยแล้วน้องเขาน่ารักมากครับให้ความร่วมมือตอนแรกก็ไม่ยอมครับไม่กล้า ผมก็เสียวเหมือนกันรู้สึกว่ากลัวๆครับเพราะคนก็เยอะแยะเดินมาเยอะแยะเลย ถามว่า น้องเขาอายไหมผมก็ว่าไม่แตกต่างกับผมเลยครับผมก็อายอยู่เหมือนกันแหละครับทั้งที่ตัวเองก็เป็นนักร้องแต่ว่าก็ยังอายอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้คนเยอะมากครับมันเป็นวันหยุดด้วยครับวันเสาร์นะครับเป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดสัปดาห์ครับแล้วก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วยผมพูดยาวไปมาก ผมพูดยาวไปใช่ไหมครับเอาสรุปนะครับเอามูฟวันนี้อย่าลืมนะครับฝากเพลงขาวตะวันธันวานะครับป๋าอยากกินหนูผมถูกเมียทิ้งป๋ายังไม่พอ โสหน้าหน้าหนังผีหลายต่อหลายเพลงนะครับอยู่ในโลกโซเชียล ทูมูฟ เฟซบุ๊กพิมพ์ไปง่ายๆนะครับแค่ ขาวตะวันธันวาครับหรือป๋าอยากกินหนูแค่นั้นก็จะเจอ ขาวตะวันธันวาหน้าตาหล่อๆคนนี้นะคร
ป๋าอัยากกินหนูป๋าอยากกินหนูมากๆไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงนะหนู
บสวัสดีครับ
จะกินตรงนี้จะกินเดี๋ยวนี้นะหนู อูฮูอูฮูหนูมันจริงๆป่าชอบ ป่าชอบจริงๆนะหนูอ่ะหนูมันจริงๆเลยอ่ะป่าชอบ